สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้น channel เช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่กับ Florentino นะครับชนเลยครับไอริเนี่ยเห็นสังเกตว่าผมมาชอบเอาไอริมาชนกับ Florentino บ่อยนะครับบ่อยมากนะครับผมแต่ว่าถ้าในความเป็นจริงถ้าฟอร์เรนแบบโหดๆจริงๆนะครับโหน่ากลัวมากนะครับ ก็คือแบบกดยับอะไรอย่างงี้
I'm not a fan of horror
มาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวเกมนี้ผมคิดว่ายังไงก็ต้องออกตัดเลือดนะแต่
Recognize
ในเกมนี้มันมีต้องออกทอยด้วยเพราะมันเป็นคีร่านะครับอุ๊ย อุ้ยมีอุ๊ยอุ๊ยแบบพี่หนุ่มเลยเมื่อกี้ ให้เขาเคลียร์คีปไปเลย ความสามารถของไอรีมันก็จะ เล่นกับเราได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราพลาดสักดอกหนึ่งก็ตามไม่ทันแล้ว
To my
หลังจากเคลียร์เลเวลสี่เสร็จแต่ว่าเคลียร์ช้ากว่านะครับ
song will be unveiled at the next
จังหวะเมมไม่ให้ลงบอกจังหวะเมม อืมอืมเฮ้ย ดอกผม ชิ่งขวาได้ยังไงวะ เอาดีเราต้องไป ดูย้อนหลังนะครับ เอาจริงเมื่อกี้ถ้าปกติเลย skill หนึ่ง auto ไงก็โดนนะไม่ชิ่งขวา ชิ่งขวาขวาชิ่งขวา ซึบ อันนี้ปาไม่โดนอันนี้ปาไม่โดนเองอันนี้ปาไม่โดนเอง <laughs> เมื่อกี้มันชิ่งขวาจริง อะ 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 อืมริวโนอิคาริริวโนอิคาริเบี่ยงขวาเหมือนกันหลบนอกจอจอนี้ มาฮึบ อ๋อ เกิดใหม่รอบที่สองฮะ Beautiful Beast แทง creep แล้วก็ dash ใส่คน ฮึบ skill หนึ่งวนกลับมาเก็บดอก อืม skill สองตายครับ อืม skill สอง ทุ damage เรียกว่าทุ damage อันนี้เอาเขาเรียกว่ามีคนกดกดโอฟนะครับ ก็มันเหลือปิ่มเดียว skill สองนะครับ เข้าไปแทงแล้วก็ skill สองเลยยังไงก็ตายครับ True damage True damage เกมนี้เอาแบบแข็งๆไปเลยนะครับ ยืนเลนกับ เอ่อไอริด้วยนะครับ แล้วก็โดน gank กับคีร่าด้วยนะครับ เอาแข็งๆไปเลยยังไงก็ต้องออก ถ้า fix fix item เลยจะเป็นทอยนะครับ แล้วก็ถามว่าตัดเลือดจะเป็นไหมถ้าคนลำแม่นๆเนี่ย ไอริไม่ต้องตัดเลือดก็ได้นะครับ แต่ถ้ารำแบบเอ่อไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณแบบ ยังตามไม่ทงไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยตัดเลือดก็ดีนะครับ เอาไว้ trade ดีกว่า ช่วงนี้ถ้าใครเห็นแบบเล่น skin นี้บ่อยนะครับเออลำลำดีจริง skin นี้ลำดีจริง
โหดเกิน โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่น่าเชื่อ skin บวกความรำดี
พร้อมแล้ว
วิ ยังไงดอกตรง โดดมาเพื่อน โดดมาสอง กูทำได้ไงวะเนี่ยกูทำได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ my god หนึ่ง เอช พี bro ขอรายงานนะครับหมั่นไส้โอ้โห my god ผมฟุก ผมฟุกครับพี่ จังหวะมันมาพอดี แบบเสียงอาจจะขึ้นแบบ เออรำรำเสียงขึ้นมาใน TikTok รำ ยังเป็นตัวที่เก่งเสมอเนี่ยโอ้โหเล่นใน rank กันเต็มเปี่ยม เฮ้ย โอ้โหจับแบบนี้โอ้โหจับแบบนี้รำเลยครับจับแบบนี้รำเลยครับ รำบอกแล้วผมจับ แล้วผมตีแล้วผมตีและผมตีป้อมก่อน โอเคได้กลางครับ ด้านบนแตกไป ชอบที่แบบเอาป้อมกลางออกดีกว่านะครับ ไปซ้ายไปขวาง่ายดี Beautiful Beast ไม่เกี่ยวนะที่ผมผมพูดไปว่า ความรำอะไรเงี้ยเออเพื่อนๆบอกเกมนี้มันมีด้วยเหรอวะแบบ ด้วยความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันด้วยความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันที่มัน เล่น skin นู้นเล่น skin นี้มัน รำได้ง่ายขึ้นนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวแล้วกัน
To complete the collage of my
คนยกมา เราเลี้ยวสไลด์ไม่โดนไม่ใช่เราเลี้ยวสไลด์หลบ วิ่โดนตัน อืมลำชิดกำแพงจังหวะนี้ผมลำชิดกำแพง แล้วผมลำไม่ชิดกำแพง แต่ทีเดียวไม่ตายเพื่อน อ๋อฟิกเกอร์ โอ้โหมันจะตายแต่ละตัว คราวนี้ผมสวน ไม่รอดว่ะเพื่อนตุ๊กตาโอ้โหกูรอด ยังมาอีกเหรอ อ๋อคราวนี้มันเอาคืน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ อาร์ตี้ผมโดนคาด โอ้ ไปดีกว่า นายเห็นหรือยัง เมื่อกี้เราฟุกขนาดไหน เฮ้ยตอนนี้ผมได้ชิ้นใหญ่มาทั้งสองชิ้นแล้วนะครับก็ ตัดเลือด ทอยนะครับเอาไว้กันคีล่าเลย
My new song will be
อย่างน้อยตอน late game เขาต้องออกออก Staff of Null มาอยู่แล้วนะ
there.
ออกมาก่อนเลยนะครับ การในช่วงต้นเกมกลางเกมก็ยังดี โอ้โหไม่ทันได้จับ โดนยกเข้าไปแบบนี้ ชืบแล้ว flicker หลบ flicker หลบ อ้าวได้สองเหมือนกันได้สองเหมือนกันนะครับได้สองเหมือนกันครับ เหมือนเดิมครับเกิดมาทุกคนต้องทำเลนนะครับ ไม่ทำเลนก็ลำบากระบน
Musical notes
มาตอนนี้ผมขึ้นได้ตัดสินใจขึ้นเป็น Demolisher ด้วยนะครับ
collage of
รู้สึกว่าเขา burst กันเร็วเหลือเกินก็เอา Demolisher ไว้นะครับ นี่ไง เอาสับหลอกมาต่อ carry ด้วย Demolisher ลูกพ่อ จังหวะเมม ปาคลิป
But
จังหวะหลอกจังหวะหลอก
Welcome to my
ไม่เล่นกับไอรีฮะเล่นกับตัวบางเห็น carry พอดีก็ปึ๊บก็ให้ วันนี้เก็บ ace ไปเลยครับจังหวะนี้ น่าจะ จบได้แล้วนะ โอเคเกมนี้เรียบร้อยฮะ ก็เป็นสองดาบเนาะดาบตัดเลือดดาบ Demolisher นะครับอย่างที่ผมคิดไว้อย่างที่ผมคิดไว้ครับ พวกเขา burst กันค่อนข้างเร็วเออก็เลยแบบเอา Demolisher อย่างเช่นไอรีเข้าจังหวะมันปึ๊บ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 กด Demolisher กันไว้ก็ดีนะครับหรือว่าคีล่าอะไรอะไรเงี้ยก็ดีนะครับผม ไอเห็นในการแข่งอ่ะเวลาที่ Florentino มัน ulti มันจะแปะตัวแท้งก่อนหรือว่าแปะใครก็ได้ชิ่งไปหา carry นะครับแต่เมื่อกี้แบบเออเห็น carry พอดีนะครับ ก็เลยชิ่งไปหาเลย ก็ประมาณนี้แล้วกัน Florentino ผมแบบ หนึ่ง เอช พี ก็แบบมีเท่อยู่ช็อตหนึ่งนะครับก็ขอลงแล้วกันนะครับคลิปนี้ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับผม